เอโอซาโบนะครับอยู่กับ ที ที ทู เท ไลน์แมนแรงยังเหลือ อี พี ที่ สิบสอง นะครับ พี่บางแมนจัดเต็มอีกแล้วนะครับ ยี่สิบสามทับแปดทับหกแปด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหา incentive จัดเต็มวิ่งครบ ยี่สิบสี่ งานนะครับ รับ สามร้อยสิบ บาทนะครับ เราจะวิ่งครบ เจ็ด วันครบ หนึ่ง อาทิตย์เลยนะครับ ทุกวันหรือเปล่า เดี๋ยวไว้ไปดูไปลุยกันครับ let's go นี่นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด นะครับ ยี่สิบสามทับแปด หกแปด ครับ เราทำตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ดูว่าจะครบ ยี่สิบสี่ งานจะได้ incentive กี่โมง จบยอด ยี่สิบสี่ งาน ยี่สิบสี่ ตัวกี่โมงนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนนะ เราเริ่มตั้งแต่มันรีวันใหม่เลยนะครับ ไปลุยกัน น้ำมันมีขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีนะครับ งานตัวที่หนึ่งเข้านะครับ ไปลุย เก้าหนึ่งสามห้าไลน์แมนครับมาแล้วผมอัดคลิปแล้ววันนี้ ดังเลยนะวันนี้ถ้าช้า
ลูกค้าโต๊ะนู้นก่อน ออเดอร์เพิ่งเข้าเมื่อกี้ ช้าแท้ๆแหละ
ผมรับ
ดีนะไม่บอกยกเลิกไปค่ะเรียบร้อย
เที่ยงคืน ยี่สิบหก แล้วครับ งานตัวที่สองเข้านะ เรียกผมก็ได้ เดี๋ยวเดินไปเอา ขอบคุณครับ ได้ขี่เบิร์ดขึ้นอะไรเก็บ incentive วันนี้พี่ เดี๋ยววนยันหกโมงเช้าอ่ะ อย่าเพิ่งปิดแล้วกัน ตำบักยือสามหนึ่งหกหกไลน์แมนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะขออนุญาตครับ ออเดอร์ไลน์แมนนะฮะอนุญาตฮะสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ ขออภัยความล่าช้าด้วยครับ ขอบคุณครับ เที่ยงคืน สี่สิบเก้า นะครับ จบงานตัวที่หนึ่งกับที่สองนะฮะ ไปรอตัวที่สามที่สี่และตัวอื่นจนครบ ยี่สิบสี่ ตัวกันต่อ ลุยตีหนึ่งสองนาทีนะครับ งานตัวที่สามเข้าไป ลุยช่องแคบมะละกามือตึ๊บกะเพราลูกค้าคงจะไม่ตีลังกานะออเดอร์ไลน์แมนนะครับพี่ ขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่ครับ ขออนุญาตครับ ขอบคุณมากครับ ขอไปความล่าช้าด้วยครับ ขอบคุณครับพี่ตีหนึ่งสิบแปดนาทีส่งงานตัวที่สามเสร็จนะครับ งานตัวที่สี่เข้านะครับ ไปลุย เหลืออีกแค่สิบงานเราจะได้เข้าพักนะครับ สิบสี่งาน หกสามเก้าเก้าขอบคุณครับ นี่ก็ สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับโมงตรงมีฝนตกปล่อยๆนะครับตอนนี้ผมวิ่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดงานนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนยัน บ่ายโมงนะครับกี่ชั่วโมงวะสิบเอ็ดชั่วโมงสิบกว่าชั่วโมงยาวพักไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเข้ามาพักกินข้าวสองรอบรอบที่ผมออกเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้าได้งานไปสิบสี่ตัวนะครับยอดก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทยังไม่รวม incentive อะไรนะยังไม่ได้สรุปยังไม่ได้จบงานยี่สิบสี่ตัวถึงบ่ายโมงตรงผมวิ่งงานเพิ่มอีกเจ็ดตัวนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดอีกสามตัวครบยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่งานนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับก็ดูแววตาดูน้ำเสียงดูสภาพคืนก็ยังไม่ได้นอนนะครับก็ลุยยิงยาวเลยให้ครบยี่สิบสี่ออเดอร์เลยนะครับจากเที่ยงคืนจนถึงบ่ายโมงเลยนะสิบกว่าชั่วโมงไปเดี๋ยวลุยกันต่ออีกสามงานสุดท้ายไปลุยนะครับเหลืองานที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วเราก็จะเข้าบ้านมาตัดคลิปนอนกันไปลุยครับ บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนะครับงานตัวที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเข้าเหลืออีกตัวเดียวนะตอนนี้งานเข้าสองตัวแล้ว เหลืออีกตัวเดียวปิด incentive ยี่สิบสี่งานไปลุย ไว้
ครับ มาเลยร้านนี้นอกจากยืมนอกจากดูบุรีก็ไม่ทันอยู่นี่มาถึงก็ปั๊บเลยไปเลย
ใช่ ออเดอร์ไลน์แมนหนึ่งห้าแปดสองครับ
หนึ่งห้าแปดสองค่ะ
ขอบคุณฮะ ขออนุญาตครับพี่ สักครู่นะครับ ขอบคุณครับขออภัยความล่าช้าด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทิปครับขอบคุณครับ บ่ายโมงห้าสิบแปดส่งงานตัวที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ไปลองงานตัวสุดท้ายกัน บ่ายสองห้านาทีนะครับแต่นี่ขี่รถมาอเมซอนขี่รถมาร้านมันเข้าตอนบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะครับงานตัวที่ยี่สิบสี่นะครับงานตัวสุดท้ายของเราวันนี้ตั้งแต่ไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันท้ายคลิปครับไปลุย ออเดอร์ไลน์แมนสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ฮะ
สามหนึ่งเจ็ดศูนย์เรียบร้อยครับหนึ่งรายการนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ
พี่ขวดสั่งผิดพี่น่าจะสั่งสองแก้ว มือพี่ไปแก้วเดียว
ไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยไว้วันหน้าเห็นไหมพี่โอนให้
สักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขออภัยความล่าช้าด้วยนะครับขอบคุณครับสั่งใหม่นะฮะ <laughs> นี่นะครับบ่ายสองยี่สิบนาทีงานตัวสุดท้ายนะครับก็จบไปตัวที่ยี่สิบสี่เนาะ incentive ก็เรียบร้อยนะครับยี่สิบสี่ตัวได้ไปแล้วนะครับวิ่งตั้งแต่เที่ยงคืนยันบ่ายสองของวันนี้นะครับ นี่นะครับวันแรกวันที่ยี่สิบสามนะเดี๋ยวถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับเรามาดู อี พี ต่อๆไปนะครับว่าจะทำได้ทุกวันทำได้ครบตามเป้าในทุกๆวันหรือเปล่าจะมีคนสั่งจะมีออเดอร์แน่นๆก่อนสิ้นเดือนทุกๆวันหรือเปล่านะครับจะได้สามร้อยสิบบาทบวกกับ อ่ายอดที่วิ่งได้ทุกวันหรือเปล่าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับรอบเดือนที่แล้วเป็น incentive เก็บเวลาเก็บชั่วโมงเดือนนี้ก็จะยากหน่อยก็เก็บจำนวนงานตามเป้าหมายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็พร้อมสู้พร้อมลุยกันต่อกับ ที ที ทู เท ไลน์แมนแรงยังเหลือใน อี พี นี้แล้วก็ อี พี ต่อๆไปฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากเคาะจอกดหัวใจกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการสนับสนุนทุกช่องทางครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทีทีทูเทไลน์แมนแรงยังเหลือ ขอตัวกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ